ท่านผู้ฟังคะสาระน่ารู้ที่นำเสนอในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการปลูกกล้วย กล้วยนั้นเป็นพืชเมืองร้อนมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหลายชนิดที่รู้จักกันในบ้านเราก็ได้แก่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยหอมหอมเขียวหอมค่อม กล้วยนั้นมีประโยชน์มากโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าใช้ประโยชน์ได้ดีเกือบทุกส่วนกล้วยสุกนอกจากรับประทานยังสามารถทำแห้งทำของหวานกลั่นเป็นสุราหรือทำเป็นเครื่องดื่มทำน้ำส้มสายชูใช้ทำขนมปังและขนมเค้ก นอกจากผลของกล้วยแล้วส่วนอื่นๆเช่นกาบใช้ควั่นเชือกใบตองสดใบตองแห้งใช้ห่อของห่อขนมมวนบุหรี่ตลอดจนถึงหุ้มกิ่งตอนห่อหุ้มผลไม้บางชนิดป้องกันแมลงได้ดีปลียังใช้เป็นอาหารหยวกกล้วยนอกจากเป็นอาหารของคนยังเป็นอาหารของหมูได้ดีทีเดียวค่ะ กล้วยนี้เป็นพืชที่ปลูกง่ายขึ้นได้ทั่วไปชอบอากาศร้อนชื้นบริเวณที่มีดินฟ้าอากาศคงที่จะเจริญเติบโตได้ดีติดต่อกันแล้วก็ตกเครือตลอดทั้งปีกล้วยเป็นพืชจำพวกฉ่ำน้ำและใบมีใบมากจึงต้องการน้ำและความชื้นสูงสำหรับพื้นที่ที่มีฝนตกประมาณ 500 ถึง 100 นิ้วต่อปีมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างระหว่าง 6 ถึง 7 อุณหภูมิสำหรับการปลูกกล้วยประมาณ 30 ถึง 50 องศาเซลเซียส แต่ถ้าหากว่าอุณหภูมิต่ำเกินไปหรืออากาศหนาวเย็นติดต่อกันนานจะเป็นเหตุให้การเจริญเติบโตช้าการออกปลีจะยืดเวลาออกไป สำหรับพันธุ์ที่ปลูกและใช้ในการขยายพันธุ์จะพบว่าส่วนต่างๆจากกล้วยที่ใช้ขยายพันธุ์มีหลายอย่างด้วยกันอย่างเช่นหน่ออ่อนเป็นหน่อที่มีอายุน้อยยังไม่มีใบหน่อใบแคบเป็นหน่อที่มีใบอยู่บ้างแต่ใบเรียวเล็กชาวสวนเรียกว่าหน่อดาบ หน่อใบกลางเป็นหน่อที่มีใบโตกว้างคล้ายใบจริงส่วนมากเป็นหน่อที่เกิดขึ้นจากตาของเหง้าที่อยู่ใกล้กับผิวดิน เหง้าเป็นเหง้าที่โตแล้วแต่ยังไม่ตกผลตัดยอดหรือลำต้นออกแล้วจึงใช้ปลูกตาเหง้าของตาที่ตกผลแล้วหรือว่ายังไม่ตกผลถ้ามีขนาดใหญ่พอและมีอยู่หลายตาก็ตัดเป็นชิ้นๆให้แต่ละชิ้นที่มีตาที่ยังไม่ผลิอยู่ 1-2 ตา แต่ละชิ้นก็จะสามารถใช้เป็นหน่อพันธุ์ได้ค่ะ เรามาดูกันถึงในเรื่องของการเตรียมแปลงปลูกแล้วก็ระยะกันนะคะพื้นที่ที่มีหญ้ารกควรจะทำการดายหญ้าก่อนปลูก10 วันทำการกลับดินให้ทั่วเพื่อปราบวัชพืชทำให้ดินร่วนโปร่งเหมาะแก่การปลูกสำหรับบริเวณที่มีน้ำท่วมหากจำเป็นควรจะยกร่องระยะปลูกควรจะมีความสำคัญถ้าปลูกใกล้กันเกินไปจะทำให้ร่วนมากแตกหน่อขึ้นมาใหม่แต่ก็จะทำให้หน่อแข็งแรงเพราะว่าได้รับคือจะทำให้หน่อนั้นไม่แข็งแรงนะคะถ้าหากว่าหน่อแทงขึ้นมามากเพราะว่าได้รับแสงแดดไม่เพียงพอดังนั้นในการกำหนดระยะเวลาปลูกจึงควรคำนึงถึงแสงแดดความสมบูรณ์ของดินและชนิดของพันธุ์ด้วย การปลูกกล้วยบนที่ราบโดยทั่วไปควรกะระยะระหว่างแถวให้ห่างกัน5 คูณ 5หรืออาจจะปลูก4 คูณ 4 เมตรก็ได้ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่ เรื่องของการให้น้ำและก็ปุ๋ยนะคะ กล้วยเป็นพืชที่มีใบใหญ่ลำต้นอวบน้ำต้องการน้ำมากตลอดปีมากกว่าพืชชนิดอื่นโดยเฉพาะในฤดูที่ขาดน้ำเนื่องจากว่ารากที่ใช้หาอาหารส่วนใหญ่จะแผ่กระจายอยู่ใกล้กับผิวดินจึงไม่ควรปล่อยให้ผิวดินแห้งจะทำให้ผลผลิตที่ได้ลดต่ำลง ในการใส่ปุ๋ยจะมีผลต่อการเจริญเติบโตคือจะช่วยให้ตกเครือได้เร็วลำต้นอวบแข็งแรงและผลโตการเจริญเติบโตของกล้วยนั้นแบ่งออกเป็น3ระยะคือ ระยะแรกนี้ต้องการอาหารมากนะคะ จะมีในเครือหนึ่งๆก็จะมีกล้วยเพียงไม่กี่ผลก็ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดินในระยะนี้ ระยะที่2อยู่ระหว่างหลังตั้งตัวได้จนถึงตกเครือ ระยะนี้กล้วยจะไม่ใช้อาหารมากอาหารต่างๆจะถูกใช้โดยหน่อที่เริ่มแตกขึ้นมา ส่วนระยะที่3เป็นระยะหลังจากที่ตกเครือจนกล้วยนั้นแก่นะคะเป็นระยะที่ต้องการอาหารมากเพื่อเอาไปบำรุงผลให้โตต้นกล้วยจึงต้องมีอาหารสำรองอยู่มากจึงจะสามารถทำให้ กล้วยนั้นมีเครือโตปุ๋ยที่ใช้นะคะก็ได้แก่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือจะใช้ปุ๋ยเคมีชนิดที่ใช้กับไม้ผลทั่วๆไปก็ได้อย่างเช่นสูตร 15 15 15 13 13 21 ต้นละ1กิโลกรัมนะคะแบ่งใส่2ครั้ง เมื่อกล้วยอายุได้3เดือนถึง5เดือนค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะในการค้ำกล้วยก็มีความจำเป็นเพราะว่า เครือที่หนักอาจจะทำให้ลำต้นของกล้วยนั้นหักได้นะคะซึ่งจะ เป็นอันตรายเพราะว่าบางครั้งนี่อาจจะมีลม พัด ทำให้เกิดความเสียหายแก่ต้นกล้วยได้ ถ้าหากว่ามีการ ปลูกต้นไม้เป็นแนวกันลมไว้ก่อนก็จะช่วยทำให้กล้วยนั้นเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับโรคและแมลงศัตรูที่เกิดขึ้นกับกล้วยก็ได้แก่โรคตายพรายเกิดจากเชื้อรามักเกิดกับกล้วยที่มีอายุ 4-5 เดือนโรคเหี่ยวของกล้วยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียจะมีอาการหักตรงก้านใบโรคใบจุดของกล้วยเกิดจากเชื้อหลายชนิดแต่ละชนิดแสดงอาการบนใบที่แตกต่างกันไป โรคยอดม้วนเกิดจากเชื้อไวรัสพาหะนำเชื้อก็คือเพลี้ยเชื้อโรคจะแพร่กระจายติดต่อไปกับหน่อหรือส่วนขยายพันธุ์ต่างๆการป้องกันกำจัดนั้นทำได้หลายๆส่วนด้วยกันอย่างของต้นอย่างเช่น ส่วนที่เป็นกอถ้าสงสัยว่าจะเป็นโรคก็สังเกต ได้จากสิ่งต่างๆข้างต้นนะคะ สำหรับแมลงนะคะด้วงงวงไชเง่าด้วงชนิดนี้ในระยะที่เป็นหนอนจะทำความเสียหายแก่ต้นกล้วยมากที่สุดตั๊กแตนผีทั้งตัวอ่อนตัวแก่ชอบกัดกินใบจะ ทำลายโดยการใช้สารเคมีจำพวก เมทิลพาราไทออน พาราเทลพาราทอปแต่ก็ควรจะผสมสารจับใบลงไปด้วยค่ะส่วนหนอนกระทู้นะคะจะชอบกัดกินใบตรงยอดอ่อนที่ยังไม่คลี่หรือว่าคลี่ใหม่ๆโดยจะกัดกินใบไปตลอดทางใบ แมลงวันผลไม้บางแห่งก็เรียกว่าแมลงวันทองเป็นศัตรูของผล ที่มีความสำคัญในการทำความเสียหายแก่ผลผลิตได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับระยะการเก็บเกี่ยวนะคะ จะแตกต่างตามชนิดของกล้วยวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้ด้วยว่าจะส่งขายภายในประเทศหรือต่างประเทศอย่างเช่นกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่และกล้วยหอม จะต้องศึกษากันถึงรายละเอียดกันก่อนนะคะ ท่านผู้ฟังคะรายละเอียดทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดในเรื่องของการปลูกกล้วยที่ทางรายการนำมาฝากสำหรับเวลาของรายการในวันนี้หมดลงเพียงเท่านี้นะคะพบกับเกษตรน่ารู้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ